แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ ถึงผู้ติดตามทุกคนที่รัก เพจชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเดิมของเราได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป และผมก็ยังคงบ้าคลั่งไม่เปลี่ยนแปลง ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งที่เพจใหม่นี้ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลภาคสอง มาร่วมเดินทางกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกันนะครับ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ พร้อมจวดไปด้วยกัน สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มืออาชีพ แดนเบิร์นยันชัดไม่โกรธอิซักชึ่งหนีสาริกาโยกซบหงแดง แดนเบิร์นนะครับประกันหลังร่างยักษ์ของนิวคาสเซิลยืนยันว่าไม่รู้สึกโกรธที่อเล็กซานเดอร์อิซักก่อนหน้าทีมชาติสวีเดนตัดสินใจอำลาพลพรรคสาริกาดงย้ายไปล่าตะข่ายกับลิเวอร์พูลในวัน deadline ที่ผ่านมาโดยค่าตัวสถิติกับอังกฤษหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์บกโกรธด็อกแต่ว่าเจอกันนี่เสียบขาขาดกว่า เบิร์นซึ่งเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของนิวคาสเซิลเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนของสาริกาดงก่อนจะไปเริ่มต้นอาชีพกับดาร์ลิงตันและตะเวนค้าแข้งในลีกระดับล่างอีกหกสโมสรและหวนกลับสู่เซนต์เจมส์พาร์คอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง ปัจจุบันเบิร์นนะครับกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในทีมของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวและเคยร่วมงานกับอิซักมานานกว่าสองปี โดยกองหลังชาวอังกฤษในวัย สามสิบสาม ปียืนยันว่าไม่มีอคติกับอดีตเพื่อนร่วมทีมรายนี้แม้จะเคยเห็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนักก็ตาม เบิร์นกล่าวผ่าน บี บี ซี Sport สื่อชั้นนำว่าผมดีใจที่มันเสร็จสิ้นเราอยากให้ตลาดการซื้อขายนักเตะปิดลงเพื่อให้ได้มีความชัดเจนมากขึ้นผมอยู่ในวงการฟุตบอลมานานพอที่จะเข้าใจว่าสำหรับนักเตะแล้วอาชีพนักฟุตบอลมันสั้นและพวกเขาก็มีสิ่งที่ต้องการทำให้สำเร็จอเล็กเป็นเพื่อนผมและมันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะคุณอยากให้เขาอยู่ในทีมและช่วยเหลือทีมแต่ก็เข้าใจเขาด้วยว่าเขาต้องการทำอะไรในเรื่องส่วนตัวผมขออวยพรให้อเล็กโชคดี ไม่มีความบาดหมางใดๆทั้งนั้นในฐานะแฟนบอลนิวคาสเซิลเราปกป้องสโมสรและเมืองของเราอย่างมากและเราต้องการให้นักเตะที่อยากเล่นให้นิวคาสเซิลอยู่เคียงข้างและคุณคงไม่อยากให้พวกเขาคิดไปเองว่าจะมีที่ไหนอีกนอกจากนิวคาสเซิล ดังนั้นผมเข้าใจว่าทำไมแฟนๆของเรานั้นจึงรู้สึกหงุดหงิดผมขอให้อเล็กโชคดีนอกจากเกมที่เราจะต้องเจอกับลิเวอร์พูล เบิร์นไม่ใช่อดีตเพื่อนร่วมทีมของอิซักเพียงคนเดียวที่อวยพรให้เขาโชคดีเมื่อเขาย้ายออกจากทีมโดยแอนโทนี กอร์ดอนเขียนในอินสตาแกรมสตอรี่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรหรือเกิดอะไรขึ้นผมรู้สึกยินดีที่ลงเล่นกับคุณ คุณเป็นหนึ่งในคนที่มีเคมีที่เข้ากันได้ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นด้วยในสนามและที่สำคัญกว่านั้นคือคุณเป็นคนดีและเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีผมขอให้คุณเจอสิ่งที่ดีที่สุด ขณะที่สเวนบอตมัน เซนเตอร์แบ็กชาวดัตช์ที่ย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์เดียวกันกับเบิร์นและอีซักเขียนใน อินสตาแกรม Story ว่าสิ่งที่เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนร่วมทีมได้เติบโตเป็นหนึ่งในมิตรภาพที่ดีที่สุดที่ผมหาได้ยาก ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วพี่ชายขอให้โชคดีในเส้นทางต่อไป ส่วนแอนโทนีอีลังกาปีกทีมชาติสวีเดนที่ย้ายมาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์และกำลังฝึกซ้อมกับอีซักในแคมป์ทีมชาติสวีเดนกล่าวว่ามันเป็นทางเลือกของเขาเขาเลือกลิเวอร์พูลขอให้เขาโชคดีเขาเป็นเพื่อนของผมและเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมผมสามารถเล่นร่วมกับเขาในทีมชาติได้ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นกัน วงการลูกหนังสั่นสะเทือนแน่เดนี่ชี้เปรี้ยงวันคิดหงแดงในวัย สิบเจ็ด ปีจอติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ตอนนี้นี่นะครับอดีตดาวยิงชื่อดังออกมาทำนายสุดช็อกวงการชี้ชัดลีโอเอ็นคูโมฮาเจ้าหนูมหัศจรรย์ในวัย สิบเจ็ด ปีของลิเวอร์พูลมีดีพอที่จะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก สร้างปรากฏการณ์ซ้ำรอยทีโอวอลคอตในปี สองพันหก ท่ามกลางทัพนักเตะหงแดงที่เตรียมพาเหรดไปฟุตบอลโลกอย่างอลิซงเบเกอร์เวอร์จิลฟานไดค์หรือแม็กอลิสเตอร์กลับมีเพียงเคอร์ติสโจนที่เป็นซีเนียร์ชาวอังกฤษเพียงหนึ่งเดียวที่มีลุ้นติดทีมชาติแต่สถานการณ์อาจพลิกผันชนิดที่ไม่มีใครคาดคิด การแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของลิโอเอ็นคูโมฮาที่ประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกด้วยการยิงประตูใส่คู่แข่งทันทีได้ส่งให้ชื่อของเขากลายเป็นที่จับตาในฐานะดาวรุ่งที่ร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งของเกาะอังกฤษในเวลานี้ ทำไมคำทำนายนี้ถึงน่าตื่นเต้น ฟอร์มระเบิดเถิดเทิงเอ็นคูโมฮาใช้เวลาไม่ถึงปีในการไต่เต้าจากทีม ยู สิบแปด ปีสู่ทีมชุดใหญ่และโชว์ฟอร์มปรีซีซั่นได้อย่างน่าทึ่งจนสโมสรตัดสินใจปล่อยลุยดิอาร์ตเพื่อเปิดทางให้เขาโดยเฉพาะ คำพูดจากผู้มีประสบการณ์ตอนนี้นี่ให้ทัศนะผ่านทอสปอร์ตไว้อย่างน่าสนใจว่าเด็กคนนี้ยังคงเล่นและยังยิงประตูได้ต่อเนื่อง เจ็ดถึงแปด ลูกเขาได้ไปแน่นักเตะประเภทนี้หาไม่ได้บ่อยและเราต้องจับตาดูเขาไว้ ประวัติศาสตร์อาจซ้ำรอยกรณีของเขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับทีโอวอลคอตที่เคยสร้างเซอร์ไพรส์ติดทีมชาติอังกฤษไปฟุตบอลโลกในปี สองพันหก ด้วยวัยเพียง สิบหก ปี แม้จะยังเป็นเรื่องของอนาคตแต่ด้วยพรสวรรค์ที่ก้าวกระโดดและความเชื่อมั่นจากสโมสรที่มอบให้ทำให้คำทำนายที่ว่าลีโอเอ็นคูโมฮาจะเป็นไพ่ลับของทัพสิงโตคำรามอังกฤษในศึกฟุตบอลโลกครั้งหน้าไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ส่งคืออยู่ครับถ้ายิ่งได้ เจ็ดแปด ลูกในฤดูกาลนี้ครับได้ไปโลดครับพี่น้องเลย ลิเวอร์พูลพบแล้วนิวเจมส์มิลเนอร์ในร่างดาวรุ่งที่ชื่อเทรไนโอนี จากแข้งโนเนียมสู่ทายาทที่สมบูรณ์แบบ สองฟอร์มดาวรุ่งสารพัดประโยชน์ที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นหัวใจสำคัญในยุคของอาร์เนอร์สล็อต ในวันที่ตำนานอย่างเจมส์มิลเนอร์โบกมือลาแอนฟิลด์ในปี สองพันยี่สิบสาม ใครจะเชื่อว่าผู้สืบทอดที่สมบูรณ์แบบของเขาได้ก้าวเข้ามาในรั้วสโมสรแบบเงียบๆในเวลาเดียวกันเด็กหนุ่มคนนั้นก็คือเทรไนโอนี เจมส์มิลเนอร์นะครับไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์แต่เขาคือนักรบที่ปิดทองหลังพระที่เยอร์เก้นคล็อปขาดไม่ได้หัวใจสำคัญของเขาคือสองคำความน่าเชื่อถือและความยืดหยุ่นเขาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อทีมและนี่คือคุณสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในฟุตบอลสมัยใหม่ ท่ามกลางการเสริมทัพแดนกลางสุดอลังการในฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสาม ชื่อของไนโอนี่แทบไม่มีใครพูดถึงแต่ล่าสุดในช่วงปรีซีซั่นเขาได้พิสูจน์ให้โลกได้เห็นแล้วว่าเขาพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญคนต่อไปภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต ไนโอนี่อาจไม่ใช่ผู้เล่นที่ลีลาแพรวๆแต่เขาคือคนที่ทีมไว้วางใจได้เสมอเหมือนกับเจมส์มิลเนอร์ และนี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด ประการหลังจำเป็นเมื่อโจโกเมสบาดเจ็บสล็อตสั่งให้เขาถอยไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กในเกมกับแอตเลติกบิลเบาและเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้รับคำชมว่ามีจังหวะสกัดบอลที่เฉียบคมราวกับเวอร์จิลฟันไดค์ ฟูลแบ็กทีมชาติ ล่าสุดกับเกมทีมชาติอังกฤษชุดยูสิบเก้าปีเขาก็ถูกจับไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายและยังคงสร้างความประทับใจด้วยสถิติผ่านบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ และชนะการดวลบนพื้นอย่างแข็งแกร่ง เช่นเดียวกับเจมส์มิลเนอร์ไนโอนี่กำลังแสดงเห็นว่าเขาไม่ได้ถูกจำกัดด้วยตำแหน่งเขาสามารถเป็นไปได้ทั้งมิดฟิลด์ฟูลแบ็กหรือแม้แต่กระทั่งเซนเตอร์แบ็ก การจากไปของเจมส์มิลเนอร์และการเข้ามาของไนโอนี่ในปีเดียวกันอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือการส่งไม้ต่อของจิตวิญญาณนักสู้ผู้เป็นทุกอย่างให้ทีมและนี่คือเหตุผลที่เทรไนโอนี่ไม่ใช่แค่ดาวรุ่งธรรมดาแต่ก็คือทายาทแห่งเจมส์มิลเนอร์ที่จะกลายเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลไปนานแสนนาน หงแดงแผนสองพลิกโผเล็งปราการหลังไบรตันหลังมหากาพย์เกฮียังไม่จบ ลิเวอร์พูลเดินเครื่องเต็มกำลังในตลาดนักเตะอีกครั้งนะครับหลังภารกิจเสริมแนวรับยังไม่สิ้นสุดล่าสุดก็มีรายงานด่วนมาว่าหงแดงได้เบนเป้าไปที่ยานพรอฟานเฮเคเซนเตอร์แบ็กฟอร์มแกร่งของไบรตันตามการสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของเป้าหมายหลักอย่างมาร์เกฮี เปิดแฟ้มเป้าหมายใหม่ ยานพอลฟานเฮเค แหล่งข่าวจากทีมทองนะครับเปิดเผยว่าฟานเฮเค กองหลังชาวดัตช์ในวัย ยี่สิบห้า ปีได้กลายเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆที่ลิเวอร์พูลกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดด้วยสัญญาที่เหลือกับไบรตันอีกเพียงสองปีทำให้สถานการณ์น่าสนใจขึ้นในทันที ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลนะครับที่ต้องการตัวเขาแต่ยังมีท็อตแนมฮอตสเปอร์และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดร่วมวงไล่ล่าลายเซ็นอีกด้วยทำให้ไบรตันตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักและได้เริ่มเจรจาเบื้องต้นเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วแต่แหล่งข่าววงในชี้ว่านักเตะมีความทะเยอทะยานสูงและต้องการพิสูจน์ตัวเองในเวทีแชมเปี้ยนลีก จุดเด่นที่เข้าตาหงส์แดงฟอร์มคงเส้นคงวายืนเป็นกำลังหลักให้ไบรตันได้อย่างแข็งแกร่ง การอ่านเกมที่เฉียบขาดตัดสินใจในจังหวะสำคัญได้ดี ความนิ่งเกินวัยครอบความบอลและสร้างเกมจากแดนหลังได้อย่างมั่นใจ ภารกิจเกฮียังไม่จบความหวังรอบใหม่ในเดือนมกราคมแม้จะหันไม่ความสนใจฟานเฮเคแต่ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ยอมแพ้ในการไล่ล่าตัวหมาเกฮีโดยมีรายงานมาว่าหงแดงก็พร้อมจะกลับไปยื่นข้อเสนออีกครั้งในเดือนมกราคมเพื่อตัดหน้าคู่แข่งและที่น่าตื่นเต้นคือมีข่าวลือว่าคริสตัลพาเลซอาจยอมลดค่าตัวลงถึงสิบล้านปอนด์จากที่เคยตั้งเอาไว้ในช่วงซัมเมอร์ บทวิเคราะห์แผนสำรองที่น่ากังวลอย่างไรก็ตามนะครับนักวิเคราะห์มองว่าการทับทามฟานเฮเค อาจเป็นเพียงแผนสำรองที่เกิดขึ้นจากความผิดหวังในดีลของเกฮีซึ่งสร้างความกังวลให้กับแฟนบอลไม่น้อย ความเสี่ยงเรื่องราคาไบรตันขึ้นชื่อเรื่องการขายนักเตะในราคาสูงลิ่วและการมีคู่แข่งหลายทีมอาจทำให้ค่าตัวพุ่งสูงเกินจริง ศักยภาพที่ยังไม่ถูกพิสูจน์ แม้จะมีแววดีแต่ฟานเฮเคยังไม่เคยผ่านการทดสอบในเวทีใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นช่องว่างที่ต่างจากลิเวอร์พูลอย่างชัดเจน ความไม่เด็ดขาดของสโมสรการเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลดูเหมือนเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากกว่าการวางแผนเชิงรุกซึ่งอาจส่งผลเสียร้ายแรงต่อทีมในระยะยาว บทสรุปของศึกชิงกองหลังครั้งนี้ยังคงต้องจับตาดูต่อไปในเดือนมกราคมแต่ที่แน่ชัดคือลิเวอร์พูลต้องเสริมทัพอย่างเร่งด่วนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของทีมในตำแหน่งแนวรับไม่ว่าดีลสุดท้ายจะจบลงที่ฟานเฮเคหรือเกฮีก็ตามนะครับ สะเทือนแอนฟิลด์หงแดงจ้องชุบตัวเกฮีรอบใหม่มหากาพย์ดิวล่มสู่โอกาสทองค่าตัวถูกกว่าเดิม หงแดงลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวเตรียมหวนกลับมาเปิดฉากเจรจาลายเซ็นมาร์คเกฮีประกาศหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซอีกครั้งหลังมหากาพย์การย้ายทีมที่ล่มลงอย่างสุดช็อกในวันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะรอบที่แล้วโดยครั้งนี้คาดการณ์กันว่าค่าตัวของดาวเตะทีมชาติอังกฤษจะลดลงฮวบฮาบลงจากเดิมอย่างมีนัยสำคัญนี่คือบทสรุปของสถานการณ์ที่พลิกผันและเต็มไปด้วยดราม่าซึ่งแหล่งข่าวระดับสูงอย่างลูอิสติลจากสำนักข่าวเมลและเจมส์เพียร์สจากเดอะแอตแลนติกต่างยืนยันตรงกันว่าลิเวอร์พูลยังคงไม่ลดละความสนใจในตัวเซนเตอร์แบ็กในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้แม้แต่น้อย เปิดเบื้องหลังดิวล่มนาทีสุดท้ายย้อนกลับไปในวันปิดตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งล่าสุดแฟนบอลเดอะค็อปเกือบได้เฮลั่นเมื่อมีรายงานว่าพาเลซตอบรับข้อเสนอ สามสิบห้า ล้านปอนด์พร้อมเงื่อนไขส่วนแบ่งค่าตัว สิบเปอร์เซ็นต์ จากลิเวอร์พูลแล้วแต่ทุกอย่างก็พังทลายลงในพริบตาเมื่อโอลิเวอร์ การ์เนอร์ผู้จัดการทีมปราสาทเรือนแก้วยื่นคำขู่เด็ดขาดว่าจะลาออกทันทีหากสโมสรตัดสินใจขายกัปตันทีมคนสำคัญของเขาออกไป เหตุการณ์นี้สร้างความผิดหวังอย่างรุนแรงให้กับมาร์คเกฮีที่เตรียมเก็บกระเป๋ามุ่งหน้าสู่แอนฟิลด์และทิ้งบาดแผลไว้ในใจจนทำให้เจ้าตัวไม่มีความสุขกับสถานการณ์ในทีมปัจจุบัน ระเบิดเวลาที่รอวันย้ายสถานการณ์ยิ่งบีบคั้นมากขึ้นเมื่อสัญญาของเกฮีกับต้นสังกัดเหลืออยู่อีกเพียงแค่ปีสุดท้ายทำให้พาเลซตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบอย่างหนักหากไม่ต้องการเสียนักเตะคนสำคัญไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้าการตัดสินใจขายในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้จึงมีความเป็นไปได้สูงมากและลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะฉวยโอกาสนั้นทันที และข่าววงในของลิเวอร์พูลเปิดเผยกับเจมส์เพียรว่าสโมสรรู้สึกประหลาดใจและผิดหวังกับการตัดสินใจของพาเลซแต่ก็เข้าใจได้ถึงความต้องการของผู้จัดการทีมที่อยากรั้งตัวนักเตะที่ดีที่สุดเอาไว้ อนาคตในมืออาร์เนอร์สล็อตแม้ปัจจุบันในแนวรับของลิเวอร์พูลจะดูแข็งแกร่งด้วยหัวใจฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้และโจโกเมสแต่เพียรชี้ว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่เกฮีจะได้สวมเสื้อสีแดงเพลิงในอนาคต การตัดสินใจว่าจะยื่นข้อเสนอในเดือนมกราคมหรือจะอดทนรอคว้าตัวแบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาลขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างทั้งสถานการณ์อาการบาดเจ็บในทีมและที่สำคัญคืออนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้ที่การเจรจาสัญญาใหม่ยังไม่คืบหน้าท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่า ราชันทุกข่าวเรอัลมาดริดกำลังจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด จะตามดูกันต่อไปนะครับว่ามหากาพย์ของมาร์คเกฮีกับลิเวอร์พูลจะจบลงอย่างไรแต่ที่แน่ๆคือตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้จะต้องลุกเป็นไฟอีกอย่างแน่นอนนะฮะ ตำนานหงเดือดสตีฟ นิโคลซัดแหลกโค้ชเยอรมนีไร้เหตุผลสิ้นดีจับเวียตเล่นผิดตำแหน่งจนฟอร์มบู ประเด็นร้อนหลังเบรกทีมชาติสตีฟ นิโคลนะครับตำนานปราการหลังของลิเวอร์พูลออกโรงจวกยับยูเลียนนาเกลสมันกุนซือทีมชาติเยอรมนีว่าเป็นการตัดสินใจที่ไร้เหตุผลอย่างสิ้นเชิงที่จับฟลอเรนเวียตแข้งป้ายแดงค่าตัวสถิติของหงแดงไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัด จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของความพ่ายแพ้ครั้งประวัติศาสตร์ ชนวนเหตุจากความอัปยศ ชนวนเหตุดังกล่าวปะทุขึ้นในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ทัพอินซิเล็กเยอรมัน สร้างประวัติศาสตร์น่าอับอายบุกไปพ่ายให้กับสโลวาเกีย สองศูนย์ ซึ่งในเกมนั้นเวียตถูกโยกไปเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายตลอดทั้งเกมโชว์ฟอร์มไม่ออกและได้รับคะแนนความสามารถไปเพียง ห้า คะแนนจากคะแนนเต็มสิบเท่านั้นนะครับ คุณจะส่งโกเรสกาไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกทำไม ทั้งทั้งที่มีฟลอเรนเวียตอยู่ในทีมนิโคตั้งคำถามอย่างเผ็ดร้อนผ่านสื่อดังอย่าง อี เอส พี เอ็น Sport แล้วทำไมต้องส่งเขาเวียตไปเล่นทางซ้ายด้วยล่ะ มันไม่มีเหตุผลเลย ซ้ำเติมแรงกดดันที่แอนฟิลด์สถานการณ์ในทีมชาติยิ่งเป็นการซ้ำเติมแรงกดดันมหาศาลที่เวียตต้องเผชิญอยู่แล้วที่ลิเวอร์พูลและฟอร์มการเล่นยังไม่เปรี้ยงปร้างสมกับค่าตัว จนกูรูลูกหนังระดับโลกอย่างแกรี่ ลีนิเกอร์และอลันเชเลอร์เริ่มตั้งคำถามว่าเขากำลังทำให้ทีมเสียสมดุลหรือไม่ ในยุคที่โซเชียลมีเดียพร้อมตัดสินนักเตะจากผลงานเพียงไม่กี่นัด ต่างๆจากสมัยก่อนที่ดิเยร์ ด็อกบ้ายังต้องใช้เวลาถึง ห้า ปี กว่าจะกลายเป็นตำนานของเชลซีได้ เวียตจึงแทบไม่มีเวลาให้ปรับตัว อนาคตที่ต้องพิสูจน์ แม้คำวิจารณ์ของนิโคจะชี้เห็นถึงการใช้งานเวียตที่ผิดพลาดในเกมทีมชาติ แต่ในขณะเดียวกันก็สะท้อนเห็นว่าทุกสายตาต่างจับจ้องมาที่เวียตอย่างไรก็ตาม สิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลยังพอใจชื้นได้บ้างคือท่าทีของนักเตะมุ่งมั่นทำงานหนักต่อไปแทนที่จะแสดงความอ่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดีย ท้ายที่สุดแล้วทั้งสโมสรและทีมชาติต่างรู้ดีว่านักเตะรายนี้มีศักยภาพสูงเพียงใด และตราบใดที่เขายังได้รับความอดทนจากแฟนบอล เชื่อว่าการลงทุนครั้งนี้จะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนในระยะยาว หงส์แดงได้เฮแม็กอลิสเตอร์สลัดเดี้ยงคัมแบ็กเต็มสูบนะครับจุดชนวนศึกแดนกลาง ครั้งใหญ่ในแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีนะครับส่งตรงจากแคมป์ฟ้าขาวอาร์เจนตินา เมื่ออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จอมทัพคนสำคัญ ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อย พร้อมกลับมาบัญชาเกมอีกครั้งหลังเจอโรคเดี้ยงเล่นงานตั้งแต่ต้นซีซั่นและการกลับมาของเขาครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีม แต่ยังจุดประกายการแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงในแดนกลางให้ดุเดือดยิ่งกว่าเดิม หลังจากที่อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลต้องปวดหัวกับการจัดทัพในช่วงเปิดฤดูกาลล่าสุดเขาก็ได้รับข่าวน่ายินดีเมื่ออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์กลับมาฟิตสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว และมีชื่อในนามทีมชาติอาร์เจนตินาชุดล่าสุด แม้จะเพิ่งคัมแบ็กในเกมกับอาร์เซนอลแต่การกลับมาเต็มรูปแบบของเขาครั้งนี้นั้นกำลังจะทำให้สล็อตต้องเผชิญกับปัญหาที่น่ายินดีครั้งใหญ่ สมรภูมิดีกรีเดือดสีเทพแดนกลางแย่งตัวจริง การมาถึงของแข้งใหม่ป้ายแดงอย่างฟลอเรนเวียตได้ยกระดับการแข่งขันในแผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลให้ลุกเป็นไฟในทันที เมื่อรวมกับนักเตะตัวหลักฟอร์มเทพจากฤดูกาลก่อนทั้งโดมินิก โซบอสไล ไรนแกมเฟนแบกและเคอร์ติสโจนทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีสี่กองกลางคุณภาพสูงให้เลือกใช้งาน ซึ่งนั่นหมายความว่าในแต่ละสัปดาห์จะต้องมีแข้งระดับท็อปอย่างน้อยหนึ่งคน ต้องนั่งเป็นตัวสำรองข้างสนามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นการกลับมาของคอนเนอร์บาร์ลี่และเจมี่ฟิมปงจะทำให้โซบอสไลน์ที่ถูกถอยไปเล่นเป็นแบ็คขวาจำเป็นกลับคืนสู่ตำแหน่งมิดฟิลด์ แบบเต็มตัว และเพิ่มตัวเลือกให้กับสล็อตต้องทำการบ้านหนักขึ้นไปอีก เรื่องร้ายกลายเป็นดีปัญหาเดินทางมอบโชคให้หงแดง แม้แม็กอลิสเตอร์นะครับจะมีชื่อในเกมที่อาร์เจนตินาถล่มเวเนซุเอลาไป สามศูนย์ แต่เขากลับไม่ได้ลงสนามแม้แต่นาทีเดียวซึ่งลีโอเนล สกาโลนีเฮดโค้ชทัพฟ้าขาวได้เปิดเผยว่าอเล็กซิสเดินทางมาถึงล่าช้ามากเขาแทบไม่ได้ซ้อมเลยผมจึงไม่ส่งเขาลงเล่น สาเหตุเกิดจากปัญหาเที่ยวบินที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนเครื่องที่ปารีสอย่างกระทันหันแต่ความวุ่นวายครั้งนี้กลับกลายเป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลไปโดยปริยายเพราะมันจะทำให้เพลย์เมคเกอร์คนสำคัญได้พักฟื้นร่างกายอย่างเต็มที่ลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บซ้ำซ้อน แฟนบอลนะครับสามารถเบาใจได้และเตรียมต้อนรับการกลับมาของแม็กอลิสเตอร์ที่คาดว่าจะได้ลงเคาะสนิมในเกมพบกับเอกวาดอร์ก่อนที่จะกลับมายังแอนฟิลด์ด้วยสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์ที่สุดพร้อมจุดชนวนการแข่งขันภายในทีมที่จะดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของทุกคนออกมาอย่างแน่นอนนะครับ ในกระสบการณ์ลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่หกกันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ